สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักคิ้วออกแบบทรงคิ้วเพื่อแก้ไขคิ้วตก คิ้วสั้น คิ้วไม่มี ให้ดูสง่าน่ามองยิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้าท่านนี้คิ้วตกมาก คิ้วลู่ตกมากก็จะทำให้หน้าดูเศร้าดูหดหู่อยู่ตลอดเวลา ถึงธรรมชาติจะให้มาอย่างไร เราก็อย่าปล่อยให้ธรรมชาติลงโทษเราได้นะคะ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้าคำนี้ยังใช้ได้เสมอนะคะ แค่มาสักคิ้วทรงสวยๆ เข้ากับใบหน้า หน้าตาคุณก็จะดูดี มีสง่าราศีขึ้นทันทีค่ะ ไม่ว่าจะคนคิ้วดก คิ้วหนา คิ้วบาง คิ้วสั้น คิ้วยาว คิ้วสูง คิ้วต่ำ ก็ปรับแต่งเปลี่ยนแปลงให้ดูดีขึ้นได้ค่ะ เพียงแค่คุณไปหาช่างฝีมือดีที่คุณไว้ใจ ราคาสบายกระเป๋าที่คุณจับจ่ายได้ เพียงเท่านี้ก็ได้คิ้วสวยมาช่วยเสริมโงเ่เฮงให้คุณแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณไม่รู้จะไปสักคิ้วที่ไหน เพราะไม่รู้จักและไม่ไว้ใจ ก็ลองพิจารณาช่างพัดได้นะคะ ช่างพัดอาจจะฝีมือไม่ดีเลิศเท่าไหร่นัก แต่สักคิ้วให้สวยดูดีได้แบบไม่ต้องแก้ไขแน่นอนค่ะ ช่างพัดรับสักคิ้ว ลบคิ้ว ล้างคิ้ว รับแก้ไขปรับทรง ปรับสี เติมสี หรือสักใหม่สวยๆ จะเป็นสักคิ้วทุกรูปแบบ หรือสักปากชมพู สักนมชมพู สักขอบตา inner eyeliner ก็รับหมดนะคะ ราคาสักคิ้วของช่างพัดอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทค่ะ แล้วแต่แบบแล้วแต่สไตล์ที่ลูกค้าต้องการสักค่ะ ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิท เก้าสิบห้า อยู่ตลาดบางจาก ท้ายตลาดนิดๆนะคะ เดินจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ถ้าสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ